สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ตามหงส์ลงสนามครับกับผม BeeLamsingh นะครับเหมือนเดิมครับเจอกันนะครับหลังเกมตกรอบ เอฟ เอ ครับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมของอาร์เน สล็อตนะครับแต่ว่านะครับประเด็นผมมองที่เขาประเมินมากกว่าประมาทนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ซูเปอร์โบว์อีกหนึ่งกีฬาที่ผมชื่นชอบนะครับแล้วก็ทำข่าวมาโดยตลอด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะครับปรากฏว่าจบไปในช่วงเช้าครับนำเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบกันแชมเปี้ยนทีมใหม่คืออินซีมรกตมณีฉายครับนั่นก็คือฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์นะครับก็ครองแชมป์ได้อย่างงดงามครับโชว์ทั้งเกมรุก และก็เกมรับให้เราได้เห็นแล้วก็ยำใหญ่หัวหน้าเผ่าแคนซัสซิตี้ชีฟไปแบบเละเทะเลยนะครับต้องบอกงั้นว่ายับเยินเหลือเชื่อนะครับในซูเปอร์โบว์ครั้งที่ห้าสิบเก้านะ ก็แข่งที่เซซ่าซูเปอร์โดมนะครับในนิวออร์ลีนมลรัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกา คือ เค ซี นะครับหรือว่าชีฟเนี่ยเป็นแชมป์เก่าและแชมป์สองสมัยจากสาย เอ เอฟ ซี นะครับ กำลังจะลุ้นเป็นทีมแรกที่ได้ สาม สมัยซ้อนนะในซูเปอร์โบว์ปรากฏว่าแพ้นะครับเจอกับฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์ซึ่งเป็นแชมป์สาย เอ็น เอฟ ซี เข้ามานะครับและนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในสนามครับนั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ได้รับตำแหน่งเป็นสมัยที่สองนะครับแล้วก็เข้ารับการปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยคือเกมนี้ Eagles นำขาดเลยในครึ่งแรก ยี่สิบสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็กลับมาชนะ สี่สิบต่อ ยี่สิบสอง นะครับครองแชมป์เป็นสมัยที่สองและอย่างที่บอกครับดับฝันไม่ให้ชีฟเนี่ยเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ได้สามสมัยและนี่สองทีแล้วนะนะ สำหรับ Eagles นะคือก่อนหน้านี้เนี่ย ใน Dynasty เดิมของ New England Patriots นะครับพวกเขาก็ลุ้นเป็นแชมป์สามสมัยก็โดน Eagle นะครับ <laughs> ครั้งนี้โอ้ครั้งนี้โดนกลายเป็นชีฟครับที่โดน Eagles เข้าไปอีกนะครับแล้วต้องชมจริงๆเกมนี้นะครับยาเลนเฮิร์ส จอมทัพของ Eagle เนี่ยขว้างไป ยี่สิบสอง complete สิบเจ็ด ได้ระยะไป สองร้อยยี่สิบเอ็ด หลานะครับก็ สอง ทัชดาวน์ หนึ่ง intercept แถมยังถือบอลวิ่งเองอีก สิบเอ็ด ครั้ง เจ็ดสิบสอง หลา หนึ่ง ทัชดาวน์เรตติ้งทะลุไป หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับขณะเดียวกันอย่างที่บอกเกมรับปิด เกมวิ่งและเกมขว้างสั้นๆของแพทริกมาโฮมได้แบบสนิทใจเลยนะครับโอเคมาโฮมได้สามสกอร์ แต่ว่าขว้าง complete เนี่ยนะไป ยี่สิบเอ็ด จาก สามสิบสองแต่โดนไปสอง intercept แล้วเกมวิ่งหายหมดอันนี้ต้องชมเกมรับแล้วก็กองกลางครับโอ้โห defensive line โหดมากนะครับแล้วก็ linebacker ดุจริงทั้งสี่คนเล่นดีมากครับขอแสดงความยินดีกับ Welcome to the Hotel California <laughs> คนละเกิ้ลไปติดตามตามหงดีกว่าครับ BeeLamsingH ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตามหงส์ลงสนามเนี่ยครับพลิกล็อกสถานโลกจริงๆครับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแชมป์กลุ่ม แชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนลีกในรอบลีกเฟสนะครับแล้วก็เข้าชิงคาราบาวครับแต่ลิเวอร์พูลจัดทัพต้องบอกว่าจัดทัพสองสลึงนะครับไปแพ้กับทีมบ๊วยดิวิชั่นสองหรือว่าจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนั่นก็คือ สำเภาเขียวพลีมัธอากายไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับตกรอบ เอฟ เอ คัพแบบโอ้โหพลิกล็อกวินาศสันตโลเฮเลยนะครับพลีมัธสมควรจะได้รับเครดิตเล่นดีทุกคน คลั่งทุกตัวต้องบอกงั้นโดยเฉพาะแม็กซี่ครับโอ้โหมันจะอะไรมันจะคึกขนาดนั้นเนาะนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเองครองเกมได้แต่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำเกมรุกนะครับโดยเฉพาะสามคน ดีอาร์ส คิเอซ่าแล้วก็โชตาก็เหมือนดนตรีคนละวงนะครับพอส่งดาวินมาคนยิ่งมันกันใหญ่เลยนะครับก็ผสมผสานกันครับ <laughs> ลูกทุ่งนะออเคสตราวงร็อกนะครับมั่วหมดเลยนะครับ คนหนึ่งที่หลายคนโฟกัสนะครับก็คือเฟเดริโก คิเอซ่าเนี่ยมุ่งมั่นมองมุมผมนะ มุ่งมั่นเกินไปจนขาดความเป็นธรรมชาตินะครับส่วนดิอาซเองก็ เป็นเหมือนทุกปีฮะ สตาร์ทแรงแล้วก็ค่อยๆ ลูดลง ส่วนเดียโกโชต้าเกมนี้ก็สไตล์แกครับเล่นแบบสมกึกสมกักนะครับใช้จังหวะ โอกาสมันเสียไปหมดแล้วก็มาเสียจุดโทษแบบง่ายๆนะครับในจังหวะที่ฮาวิเอเลียตเนี่ย ไปทำแฮนด์บอลก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับคือต้องเรียนอย่างนี้ว่า ไม่ใช่ว่าอาร์เนอร์ชาลอตเนี่ยไม่เอานะ เอานะครับแต่เอาไม่ได้แล้วก็การประเมินคู่แข่งเนี่ย ต่ำเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันเข้าใจได้สำหรับผมนะฮะก็คือเหตุผลมันมีที่ต้องจัดตัวแบบนี้นะครับก็คือถ้าถ้าพวกเราดูฟุตบอลแล้วหูตาไม่ฝ้าฟางเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคน เข้าใจนะครับเข้าใจได้คือการตกรอบเนี่ยมันไม่คุ้มครับ มันไม่คุ้มหรอกแต่เป็นเป็นการที่สะกิดแรงๆก็เตือนให้เห็นเหมือนกันว่า เฉพาะกองกลางเนี่ย ที่เป็นจุดเด่นของลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้เนี่ยกลายเป็นจุดด้อย แล้วเมื่อไม่มีสามผู้เล่นที่ยังคงไม่รู้ว่าต่อสัญญาหรือยังแล้วแต่นะครับมันจะเป็นข่าวจะเปิดไม่เปิดไม่รู้แต่ว่าเฟอร์จิลฟันไดโมเมดซาร่าอเล็กซานเดอร์โนนี่คือจุดแข็งนะครับ ก็ ผมเชื่อนะอันนี้เราเข้าใจตรงกันแน่นอนที่สุด แฟนบอลเนี่ย ไม่เคยต้องการให้ทีมที่ตัวเองชอบเนี่ยแพ้ในเกมใดๆแต่การที่ไม่ต้องกังวลใน เอฟ เอ คัพในตอนนี้ ฝรั่งบอกว่าถือว่าเป็นพรอันประเสริฐของคุณหรือเปล่าในฤดูกาลนี้ว่าคุณจะเอายังไงเพราะบ่อยครั้งเนี่ยโปรแกรมตรงนี้มันจะกวนอกกวนใจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นคือปีที่ลิเวอร์พูลอยู่ๆมาล่าสี่แชมป์อ่ะในปียี่สิบสองอ่ะนะครับซึ่งปีนั้นเนี่ยตัวของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยคุมทีมอยู่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพลังมันหมดในช่วงท้ายเนื่องจากก็ไม่ได้เติมทีมมากนักนะครับก็ตามสไตล์การบริหารของ เอฟ เอส จี แหละนะครับก็คือทำได้ทำไปนะครับ แม้ว่าผู้เล่นชุดใหญ่บางคนเนี่ยได้ลงแต่ก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆนะครับมันก็เป็นเหตุผล อันนึงเป็นเหตุผลที่ดีครับมันชัดว่าไม่เคยมีทีมไหนฮะลงเล่น ในชีวิตนี้เลยนะฟุตบอลเกิดมาก่อนพวกเราอยู่แล้วนะครับไม่เคยมีทีมไหนชนะสี่รายการตลอดชาตินี้นะฮะแล้วก็เชื่อว่ายากเหลือเกินนะครับยากเหลือเกิน ผมว่า ก็พอเห็นฝรั่งพูดคำนี้มาเออก็หวังว่าอาจจะเป็นพรที่แฝงอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> คือมุมมองสำคัญในการพ่ายแพ้ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่าเป็นการประเมินมาเป็นที่เรียบร้อยมากกว่าความประมาทนะครับ โอเคบางคนบอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมันอาจจะประมาทร่วมก็ได้ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมว่าเขาประเมินมาแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยสะกิดชล็อตแล้วก็ เอฟ เอส จี ครับ เอฟ เอ ครับคือตำนานที่ทำให้ชล็อตเนี่ยรู้ว่า magic เนี่ยของถ้วยนี้มันคืออะไรครับหนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซั่นแล้วที่แข่งมาคอสอไหนก็ไม่มีแผ่ว ก็อาจจะเป็นการเขกกระหม่อมกระหม่อมเปียกปูนของแกเนี่ยเหมือนแมตช์ที่เจอกับ Nottingham Forest ก็ได้นะนะครับอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ขณะเดียวกัน เอฟ เอส จี ถ้าดูฟุตบอลบ้างนะครับนอกจากนับตังอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเสริมทีมในเชิงลึกให้กับโค้ชเนี่ยสำคัญสุดๆหากไม่มีและยิ่งตอนนี้นะถ้าไม่มีนักบอลสามคนนี้เราลองนึกภาพในฤดูกาลหน้าเนี่ย ทีมของคุณอาจจะไม่ขนาดนี้ก็ได้ต้องคิดกันให้ดีๆนะครับ และเมื่อหมดเวลาแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้น จ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ตกรอบด้วยน้ำมือทีมจากต่ำชั้นเนี่ยเป็นทีมที่สี่ในประวัติศาสตร์นะครับก่อนหน้านี้ลีดส์เชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องยอมรับครับว่านี่คือการพ่ายแพ้ที่ ใสสะอาดมากนะครับ <laughs> สะอาดจริงๆต้องต้องชมพรีมัสด้วยนะครับแล้วก็ผมแถมนิดนึงก็คือทาง มิลอนมุสลิตนะครับซึ่งเป็น ผู้จัดการทีมของพรีมัสที่เพิ่งเข้ามารับงานในช่วงปีใหม่ต่อจากเวนรูนี่ที่ทำไว้ไม่ดีเนี่ยเขาคือผู้ลี้ภัยนะครับผู้ลี้ภัย ชีวิตเกือบจะต้อง ไม่รู้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเมื่อตอนอายุสิบขวบเนี่ยเขาออกจากบอสเนียได้อย่างหวุดหวิดนะครับมุสลิตเนี่ยถูกสถานการณ์บีบบังคับให้ออกจากบ้านเกิดตัวเองที่เมืองบีฮาร์สในบอสเนียด้วยวัยสิบขวบในปีหนึ่งเก้าเก้าสอง เขาออกจากบ้านมาเนี่ยท่านผู้ชมในเดือนมิถุนายนนะไม่ถึงหนึ่งหรือสองเดือนนะฮะ จากนั้นเนี่ยเมืองบีฮาสเนี่ยก็ตกอยู่ภายใต้การปิดล้อมยาวนานถึงสามปีโดยกองกำลังที่นำโดยชาวเซิร์ฟเป็นสงครามกลางเมืองที่ฆ่าในเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่รับนับถือคนละศาสนา น่ากลัวมากหลังจากการล่มสลายของพี่เอื้อใหญ่อย่างสหภาพโซเวียตเดิมนะครับโซเวียตเดิมเนี่ยก็คือสหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง วัน Boxing Day ยี่สิบหก ธันวาคม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวุ่นวายมากนะครับหนึ่งในนั้นก็แน่นอนก็คือยูโกสลาเวีย ก็กลายเป็นรบกันแล้วก็แตกแยกแขนงกันออกมาจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และเป็นที่มาของตำนานฟุตบอลนั่นก็คือเดนมาร์กท่านจำได้ไหมจำได้มาแชร์กันนะครับเพราะนี่คือหนึ่งในเด็ก ที่เราไม่รู้หรอกว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นโค้ชนะครับมุสลิดออกจากตรงนั้นพร้อมกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ และก็น้องสาว ออกมาอยู่ที่ประเทศออสเตรียเป็นผู้ลี้ภัยไม่ได้ฟูจีนะฮะออกมาไกลถึงหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับมาอยู่ที่ออสเตรียนะฮะอยู่ที่ออสเตรียก็คือที่อินสบรุกนะครับโดยที่ไม่รู้ภาษาฟังกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าต้องหนีตายมาก่อนเขาบอกว่าถ้าไม่มีฟุตบอล เขาคงไม่มีวันนี้ฟุตบอลผมมีข้อความหนึ่งผมชอบมากนะครับเขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยทำให้ชีวิตเขามีสิทธิขึ้นมาได้ลืมตาอ้าปากเพราะฟุตบอลนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฟุตบอลมันถึงได้สำคัญเพราะฟุตบอลมันคือภาษาสากลนั่นเองครับคลาสสิกมากแล้วเขาก็บอกว่าศาสนาสัญชาติความร่ำรวยตำแหน่งหน้าที่การงาน เอ็ม ดี ลูกใครหลานใคร ทนายความแกว่านะครับทนายความแม่ของผมเป็นแม่บ้านไม่มีผลกระทบใดๆหากเรารัก ในเกมฟุตบอลที่สวยงามแบบนี้อยู่เสมอนะครับนี่คือเรื่องราวของ Magic เอฟ เอ ครับกับตามหงส์ลงสนามในวันนี้ลุยต่อเดี๋ยวมาติดตามกันในกลางสัปดาห์ครับลิเวอร์พูลนั้นจะไปเยือนกุยเซนพาร์คของเอเวอร์ตันทั้งสองทีมตกรอบ เอฟ เอ คัพทั้งคู่นะเอเวอร์ตันแพ้บอร์นมัธลิเวอร์พูลแพ้พลีมัธเออ <laughs> มัดรวมกันมาเลยแล้วเจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับที่นี่ครับคุณจะไม่พลาดเรื่องราวของกีฬาระดับโลกกับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกพิทิศเอ้ยสวัสดีจ้า ชล็อตบอกเพียเพียจ้า อ่ะแถมเกือบลืมอีกนิดนึงประเด็นเกือบลืมไปประเด็นที่หลายคนติดค้างก็คือทำไมเคอร์ติสโจนไม่ได้เล่นทั้งทั้งที่อยู่ในทีมนะฮะปรากฏว่ามีกระแสข่าวมาว่าโจนจะไม่ฟิต พอไม่ฟิตแล้วเขาก็เลยไม่กล้าที่จะส่งลงสนามในสภาพสนามที่มันค่อนข้างแห้งและกระด้าง จากที่เราเห็นเนี่ยที่ลูกฟุตบอลมันจะเด้งเร็วนิดนึงนะครับ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเสี่ยงเคอร์ติสโจนลงไปเพราะ มันยังมีเกมใหญ่และโครงการใหญ่รออยู่ อีกถึงสองรายการนั่นก็คือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและการเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อปีที่แล้วเราคงเห็นแล้วฮะว่าพอลุยๆมาอยู่อย่างนี้แล้วก็ต้องใช้เด็กเล่นมากมายและสุดท้ายเนี่ยก็ต้านไม่อยู่เพราะฉะนั้นคอยติดตามกันต่อไปเรียบร้อยสวัสดีครับ สองร้อย ทุกชัยชนะคือเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ทริปล่าแชมป์ลิเวอร์พูลปะทะนิวคาสเซิล คาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศที่สนามนิวเวมบลีย์ หงส์แดงลุ้นถ้วยแรกยุคอาร์เนอร์สล็อตกับ เจ็ดสิบ ปีที่รอคอยของนิวคาสเซิล เจ็ดวันสี่คืน สิบสองถึงสิบแปด มีนาคมนี้ เชิญแฟนลูกหนังไปลุ้นระทึกด้วยกันตามสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ ตัวเอง <laughs>